เรื่องของ ห้า แรงงานไทยในอิสราเอลนะคะหลังจากได้รับการปล่อยตัวมาเนี่ยทางไทยเองก็ได้นำญาติของทั้ง ห้า แรงงานไปพบที่อิสราเอลเลยนะคะทันทีที่เจอกันนี่ก็คือแบบสวมกอดกันด้วยความคิดถึงนะคะเนี่ยค่ะกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศเองเขามีการประสานในการนำครอบครัวของแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันในกาซาเนี่ยห้าคนที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวเนี่ยนะคะไปเยี่ยมตัวประกันไทยทั้ง ห้า คนที่กรุงเทลอาวีฟที่อิสราเอลค่ะเขาไปตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์นะเมื่อช่วงเช้าค่ะคุณเศรษฐพลพัชระพิสิทธิ์พสิทธิ์กุลเจ้าหน้าที่กงสุลซึ่งก็เป็นผู้แทนของสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟที่อิสราเอลแล้วก็ผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศก็ให้การต้อนรับครอบครัวญาติของแรงงานไทยที่ได้รับการปล่อยตัวนะก็เดินทางไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ไปกันที่ท่าอากาศยานของกรุงเทลอาวีฟเลยนะคะก็มีมีคุณคำมีลำเนาเป็นคุณแม่ของคุณสุรศักดิ์ลำเนาคุณวีระโชติศรีอ้วนน้องชายของคุณวัชระศรีอ้วนคุณรัตนันแซ่เท้าน้องชายของนางนายบรรวัชระแซ่เท้าแล้วก็นายภูริทัศน์แทนนาหลานชายของนางพงศักดิ์แทนนาค่ะก็อิสราเอลเขาเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายกระทรวงการต่างประเทศของไทยร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟก็เป็นผู้ประสานงานในการเดินทางครั้งนี้นะคะทันทีที่เจอกันเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าทุกคนก็ดีใจมากที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโอบกอดกันค่ะหลังจากไม่ได้พบกันเป็นเวลานานคุณสุรศักดิ์ซึ่งก็ได้เจอกับคุณแม่ของตัวเองคุณสุรศักดิ์นี่เป็นลูกชายคนโตของครอบครัวเลยอาสาไปทำงานที่อิสราเอลเพื่อส่งเงินกลับมาดูแลครอบครัวคุณพงศักดิ์ก็กอดหลานของตัวเองนะคะที่เดินทางไปเยี่ยมด้วยความดีใจทั้งน้ำตาด้านของคุณวีระโชติทันทีที่เห็นพี่ชายก็เข้ากอดเลยแล้วก็ร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคุณรัตนันก็ดีใจที่ได้เจอพี่ชายอีกครั้งหนึ่งนะหลายคนก็ทุกคนเลยดีกว่าหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจที่ได้มีโอกาสมาเจอสมาชิกในครอบครัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับ อันนี้เป็น ห้า ตัวประกันไทยที่เคยถูกจับที่กาซานะครับ ส่วน สี่ ลูกเรือไทยในเมียนมาครับ อันนี้เขาบอกว่าก็ยังเร่งเจรจาเร่งทำงานอยู่นะครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศคุณรัชชาลีจันทร์ก็พูดถึงความคืบหน้านะครับ ในการช่วยสี่ลูกเรือชาวประมงไทย ก็บอกตอนนี้ยังดำเนินการต่อเนื่อง ตั้งแต่คุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการจนถึงเจ้าหน้าที่ระดับกรมกองทั้งหลายตลอด ก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมก็คือการปล่อยตัวลูกเรือ แต่การดำเนินการครับเขาบอกอย่างการทูตเนี่ยการเจรจามันต้องแนบเนียน ทั้งเวลาทั้งความอดทน ก็เหมือนกับการปล่อยตัวประกันชาวไทยในกาซาจนสำเร็จ ก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ คุณรัฐยังบอกอีกว่าแม้การทำงานกระทรวงไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวแต่ไม่ได้หมายความว่าเพิกเฉย คือการทำงานผ่านสื่อบางกรณีมันอาจจะไปสร้างแรงกดดันกับทางเมียนมาเขาด้วย การปล่อยตัวก็จะยากขึ้น ก็เลยอยากให้ประชาชนเข้าใจว่าทางกระทรวงการต่างประเทศ ไม่ลดละความพยายามในการเดินหน้าเจรจา นอกจากนี้บอกรัฐบาลยังเข้าใจหัวอกนะครับญาติพี่น้องลูกเรือว่ากังวลถ้าญาติท่านไหนที่นอกเหนือจากผู้แทนญาติซึ่งมีความใกล้ชิดกับทั้งสี่คนแล้วก็ได้เยี่ยมไปแล้วเนี่ยเอาล่ะถ้าเกิดท่านอยากจะเยี่ยมลูกเรือทั้งสี่คนอีกก็ติดต่อได้ที่กรมการกงสุลเลยนะครับเขาก็พร้อมประสานงานเช่นเดียวกันครับกับทางอธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศคุณนิกรเดชพลางกูลก็บอกว่าคือตอนนี้ก็มีการดำเนินงานสองด้านทั้งทางการเมืองทั้งทางกงสุลนะครับทางการเมืองก็บอกว่ามีการดำเนินการอย่างเต็มที่มีการพบผู้แทนฝ่ายเมียนมาหลายระดับเพื่อผลักดันให้ปล่อยลูกเรือทั้งสี่คนมีการส่งหนังสือของญาติที่ขอให้ปล่อยตัวกับทางการเมียนมาติดตามกันหลายโอกาสบนพื้นฐานของการเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันส่วนการทำด้านกงสุลครับก็บอกว่าตั้งแต่ถูกจับไปสามสิบพฤศจิกายนปีที่แล้วก็มีการประสานกับทางเมียนมาต่อเนื่องให้การช่วยเหลือติดต่อญาติลูกเรือสม่ำเสมอโดยผู้แทนกรมการกงสุลประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไปพบปะอำนวยความสะดวกให้กับทางญาติญาตินะครับให้มาที่กรุงเทพมารับฟังคำแนะนำในเรื่องนี้นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้งพร้อมกับญาติลูกเรือก็ไปเยี่ยมที่เกาะสองนะครับก็มีการประสานงานฝั่งนู้นให้มีการเข้าเยี่ยมเป็นระยะระยะก็บอกให้มั่นใจได้เลยการคุ้มครองดูแลประโยชน์สวัสดิภาพคนไทยเป็นหัวใจหลักนโยบายด้านต่างประเทศ
ค่ะ